อืม
ฮะ เด็กสาวต่างชาติคนนั้นพยายามคีบตุ๊กตานั่นมาสักพักแล้วล่ะครับ เอ้ยน่าสงสารจังแฮะ เฮ้ย ยังไม่ยอมอีก เด็กน้อยเอ้ย ว่าแต่วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เหรอเนี่ย สามชั่วโมงต่อมาเหนื่อยหน่อยนะครับ เฮ้ยยังไม่หยุดอีกเหรอ เดี๋ยวสินี่เธอเสียไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยกับเจ้าโครานั่นน่ะ ดูเหมือนเงินเธอจะหมดแล้วสินะ
เหรียญสุดท้าย
เฮ้ย
เอ๊ะ
ชึบชึบชึบ อันนี้ครับ
ฮะ
เออนี่เราช่วยเธอมากเกินไปปะเนี่ย ไม่ดีแล้ว
อ่า
นั่นมันสายตาที่มองคนน่าสงสัยชัดๆเลยแต่ถ้าเอ่อจะเป็นนิสจูรุซาร่า presents for you นะครับเอ่อ Happy Valentine Day นะฮะ
สำหรับวันวาเลนไทน์เหรอคะ ขอบคุณมากนะคะ ฉันจะรักษามันไว้อย่างดีเลย
จู่ๆผมก็เผลอพูดเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ออกไปเฉยเลยแต่เธอบอกว่าขอบคุณมาดูเหมือนเธอจะชอบมันแฮะ เมื่อกี้เกือบไปแล้วแฮะ
อืม
ยังไงก็เถอะแค่เธอมีความสุขก็ดีแล้วล่ะแต่เขานั้นไม่รู้ตัวเลยว่า วาเลนไทน์ในต่างประเทศนั้นแตกต่างจากญี่ปุ่นวันนี้จะเป็นฝ่ายชายได้ให้ของขวัญกับผู้หญิงเพื่อแทนการสารภาพรักยังไงล่ะ ซึ่งเขายังต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยล่ะ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของเด็กสาวต่างชาติได้กลับมาร้านอาร์เคดอีกครั้ง เฮ้ เด็กคนนั้นเองเหรอหายไปซะนานเลยนะหรือว่าที่เธอมาเพราะไอ้เจ้าโครานั่นมัน restock ใหม่กันนะ เธอยังเล่นคีบตุ๊กตาเหมือนเดิมเลยฮะ
เปิดอีกแล้ว
แล้วเธอก็ยังเล่นได้ห่วยเหมือนคราวที่แล้วอีกด้วยผมไปช่วยเธอดีกว่า คราวนี้เธอคงไม่กลัวเราหรอกเนอะเพราะครั้งที่แล้วก็คุยกันไปแล้วนี่เอาละ เออคุณลูกค้าครับเออ Can I help you
Oh my gosh!
เจ้ยเดี๋ยวนะครับยังมีเครดิตเหลืออยู่เลยนะครับ ไงเป็นงี้ไปเลย หลังจากนั้นหลายชั่วโมงเหนื่อยหน่อยนะครับเอาเถอะถ้าเป็นผมคงจำหน้าพนักงานเพิ่งเคยเจอกันไม่ได้หรอกแต่ว่านะเธอดูกลัวเรามากเลยเนี่ยสิ
อืม
เฮ้ หาไม่ใช่ว่าเธอกลับบ้านไปแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าเธอรอเราจนเสร็จกะน่ะเอ้าเจ้าโครานั่นเธอต้องได้มาหลังจากพยายามอยู่หลายรอบแน่เลย
ฮะ
เย้ ให้ผมเหรอครับทำไมล่ะ
This is in return four percent you gave me before.
หา เอ๋ เธอบอกว่ามันคือของขวัญละ นี่เธอพยายามเล่นเพื่อจะเอามาให้เราเหรอ ไม่ไม่หรอกนะ มีการ์ดแนบมาด้วยแฮะ ปีใหม่ Valentine's Day กันเหรอคืออะไรคำทักทายหรือเปล่านะ ช่างเธอเดี๋ยวกลับบ้านไป search อากู้ดูก็แล้วกันแค่เธอไม่เกลียดเราก็ดีแล้วล่ะ
<laughs> มาเป็นคนรักของฉันด้วยเถอะค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมวันวาเลนไทน์ในต่างประเทศนั้นผู้ชายให้ของขวัญแก่ผู้หญิงแทนการสารภาพรักกันเหรอ บางทีตอนนั้นเออเอ้ยเอาจริงดิ
อ่า อืม อืม แม่ว่ามันน่ารักมากๆเลยล่ะนะไอ้เจ้าโคอาล่านั่นน่ะ ทำไมคุณแม่ไม่เคาะประตูก่อนล่ะคะ นี่เธอเข้าสู่วัยต่อต้านหรือยังไงกันนะ
ตอนนี้ผมกำลังมีปัญหาอยู่นะครับนั่นก็คือ
อืม
เฮ้ย
ฮะ
ตั้งแต่วันนั้นเธอก็แต่หนีผมอย่างเดียวเลยล่ะพอจะเข้าไปหาก็หนีลูกเดียวเลย แต่วันนี้แหละผมต้องคุยกับเธอให้ได้ เออข้างหลังสินะ เดี๋ยวสิ นี่เราคิดแต่จะจับเธอให้ได้อย่างเดียวเลยนี่หว่าถ้ามีคนเห็นต้องเข้าใจผิดแน่เลยแต่เอาเถอะช่างมันก่อนละกันเอาเลยนะ ชืบชืบชืบ เดี๋ยวครับ ขขอโทษนะครับไม่ได้ตั้งใจทำให้ร้องไห้นะครับคือว่า ผมแค่อยากให้สิ่งนี้นะครับ
เอ๊ะ สมุดโน้ตเหรอ มีอะไรเขียนอยู่ด้วยแฮะ ภาษาอังกฤษละ
สวัสดีครับ
อืม
ขอบคุณที่มาร้านอาเขตนะครับผมชื่อเรนจิคุซาคาเบะผมใช้ Google แปลภาษาที่เขียนบนโน้ตนี้นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับถ้ามันออกมาดูแปลกๆเนี่ย ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับเมื่อมาถึงบ้านผมลองแกะมันดูและผมก็ชอบมันมากเลยละส่วนกระดาษที่แนบมานั้นคุณหมายถึงให้ผมไปเป็นคนรักคุณใช่ไหมล่ะครับ เฮ้ยน่าอายจังวุ้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นผมดีใจมากเลยนะครับ แต่ถ้าจะให้เป็นคนรักของคุณ ผมว่าตอนนี้ยังคงไม่ได้นะครับ เพราะผมยังไม่รู้จักชื่อคุณเลย เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าเราอยากจะรู้จักกันให้มากกว่านี้ ผมจึงเตรียมสมุดเล่มนี้มาครับ ในอาเขตที่ญี่ปุ่น ลูกค้าสามารถเขียนข้อความอะไรก็ได้ ลงบนสมุดที่ทางร้านเตรียมไว้ให้ ทำให้ลูกค้าสามารถสื่อสารกับลูกค้าคนอื่นที่ชอบในสิ่งเดียวกันได้ ผมเลยคิดว่าเราควรทำแบบนั้นบ้างนะครับ แล้วเรามาเรียนรู้ภาษาของกันและกันด้วยเลยได้ไหมครับ
I got it. ไม่เป็นไรค่ะ ฉันจะทำให้คุณรักฉันเองค่ะ
เอ๋ เกย ฮะ
ฉันชื่อลิลลี่ค่ะ ลิลลี่เบเกอร์ ไปก่อนนะคะเรจิ ไว้เจอกันใหม่นะคะ
ลิลลี่ เด็กคนนั้น
See you, see you.
เออเออซียูไว้มาอาเขตใหม่นะครับ ดังนั้นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของพวกเขาทั้งสองคนจึงได้เริ่มต้นขึ้น ผมเริ่มทำงานที่นี่ตั้งแต่เปิดเทอมฤดูหนาวปีที่แล้ว เพราะผมได้โควต้าเข้ามหาลัยแล้ว ผมเลยอยากทำงานพาร์ทไทม์ที่มันอยู่ใกล้ๆดู คุซาคาเบะเรนจิอายุสิบแปดต้องปัดฝุ่นทักษะภาษาอังกฤษของเราหน่อยแล้ว แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาในฐานะพนักงานของที่นี่หรอกนะ เพราะว่า
Sorry, I kept you waiting.
เออ ไม่ครับ ผมเพิ่งมาถึง เออ just now เนี่ย วันนี้ผมสัญญากับเธอไว้ว่าจะมาเล่นเกมกับเธอที่ร้านอาร์เคดนะครับ งั้นเราไปกันเถอะครับ ถ้าถามว่าผมได้รู้อะไรเกี่ยวกับเธอบ้าง จากสมุดโน้ตที่ผมเพิ่งให้เธอไป ดูเหมือนว่าเธอย้ายมาที่ญี่ปุ่นเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้ว แต่เธอยังพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยได้ ทำให้จนถึงวันนี้ เธอยังไม่มีเพื่อนสักคนเลย แค่นึกตามก็อาจจะร้องไห้แทนเลย ฉะนั้นวันนี้เราจะมาเล่นเกมด้วยกันนะครับ คุณอยากเล่นเกมประเภทไหนหรอครับ
สังเกตเห็นอะไรไหมคะ
เอ๋ คุณปวดไหล่งั้นเหรอครับ กำลังยืดเส้นยืดสายอยู่งั้นเหรอครับ เอ๋ทำไมเธอถึงโกรธล่ะ เอ่อ มีเกมที่ไหนคุณอยากเล่นบ้างไหมครับ
Drum Master
โดรามุมาสเตอร์งั้นเหรอ
ว้าว
เงยใจเย็นก่อนนะครับ ถ้าตีแรงอย่างนั้น เดี๋ยวมันก็พังพอดีสิครับ
เฮ้ยเฮ้ย
จะแย่ละ เธอไม่ยอมหยุดเลย อะไรทำให้เธอโกรธขนาดนี้กันนะ เออเอาสักอันไหมครับ เธอกระดกมันใหญ่เลย อ่ะจ่ายตังค์มาด้วยเป็นเด็กดีเหมือนกันแฮะ เออต่อไปเราเล่นเกมอะไรกันดีครับ เฮ้ อันนั้นก็เหรอครับผมเองก็ชอบเหมือนกันนะครับงั้นไปเล่นกันเถอะครับ ผมไม่เล่นเกมนี่นานเหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าเธอจะชอบแต่ของน่ารักรักฮะ นี่ครับปืน ไม่ต้องออมมือนะครับ ละเริ่มแล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับผมจะปกป้องคุณเอง หลังจากนั้นเราก็เล่นด้วยกันอีกหลายเกมเลยเธอมีความสุขดีหลังจากเล่นเกมยิงซอมบี้นั่น
วันนี้ฉันสนุกมากเลยล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ
หา ก็ผมเองก็สนุกเหมือนกันนะครับ Enjoy เนอะวันนี้ชุดคุณดูน่ารักมากเลยละครับ so cute เลย บางทีเราถ่ายรูปกันดีไหมครับ โอ้ยตะตีผมทำไมครับเนี่ย
จะช้าไปแล้วค่ะ
เอ๋ ตั้งแต่ตอนที่ผมได้เจอกับเธอในวันวาเลนไทน์ตอนนี้ก็เป็นเดือนเมษายนแล้ว
พี่ หนูมีเรื่องจะขอร้อง ช่วยเปลี่ยนหนูให้ไปเทพอาเขตภายในวันเดียวได้ไหม
หาเทพร้านอาเขตของเธอกัน เดี๋ยวสิปกติเธอไม่สนใจเรื่องพวกนี้ไม่ใช่หรือไงเธอชอบไปทำกิจกรรมชมรมกีฬามากกว่านี่
เออคือว่า พรุ่งนี้หนูจะไปเจอคนคนหนึ่งที่อาเขตนะหนูเลยอยากจะโทรเขาสักหน่อยก็เลย
เฮ้ใครอ่ะผู้ชายเหรอ
ผู้หญิงค่ะพี่ผู้หญิง
จริงหรือเปล่านะ
เธอย้ายมาจากต่างประเทศนะ
หรอ
แต่เธอพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ในตอนแรกเราก็เข้าใจกันได้ยากเหมือนกันนะแต่หนูก็พยายามเข้าใจเธอทีละเล็กทีละน้อยมากขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายเราก็มาเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ
แต่ทำไมเรื่องมันดูคุ้นกันนะ
มันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรือไง
เป็นงั้นเองเหรอ
เธอบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งเธอพยายามเล่นแต่เธอก็ไม่ได้รางวัลแต่ก็มีพนักงานมาช่วยเธอถ้าหนูทำได้แบบเขาบางทีหนูอาจจะสนิทกับเธอมากกว่านี้ก็ได้
ว่าว่าไงนะ
หลังจากนั้นพนักงานคนนั้นก็มาสารภาพรักกับเธอด้วยละ
<coughs>
พี่เป็นอะไรไป จู่ๆพี่ก็ดูร้อนรนขึ้นมาเลยหรือว่าพี่เป็นพนักงานคนนั้นหรอ
เชื่อ ชืบชืบ
เอ๊ะพี่พี่เองเหรอ
ว่าไม่ใช่นะ
ไม่ต้องห่วงค่ะหนูว่าพี่คงไม่ทำแบบนั้นหรอก
ก็ใช่นะสิ
เพราะว่าถ้าพี่สารภาพรักกับเด็กมอต้นแล้วก็ หนูคงไม่นับว่าพี่เป็นพี่ของหนูต่อไปแล้วล่ะค่ะ
<laughs> พี่รู้แล้วล่ะนะ แบบแบบนี้มันแย่แน่ๆ วันต่อมา
ฮะ ทำไมมันไม่ได้สักทีล่ะเนี่ย เกมนี้มันจะยากเกินไปแล้วนะ ทำไมพี่ถึงไม่เคยสอนทริคในการเล่นเกมพวกนี้ให้บ้างเลยนะ เอ๊ะ เธอจะเอามาให้เรางั้นเหรอ เอ๊ะใจเย็นๆก่อนนะลิลลี่จังอย่าเพิ่งร้องสิ จะปลอบใจเธอยังไงดีล่ะเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอกำลังหาใครอยู่ ใช่สิ เราต้องถามพนักงานเอาก็ได้นี่
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เอ๊ะ กำลังรออยู่เลย ไม่ต้องสงสัยเลยคนนี้แหละ
ว่าไงครับสาวๆ
เฮ้ย นี่มันโจชัดๆนี่
อย่างน้อยเราก็ลองปลอมตัวดู แต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อนะ
เอ๊ะอย่างนี้เราต้องไปแจ้งตำรวจไหมเนี่ย ไม่ได้การ เราต้องพาลิลลี่หนีก่อน
โอโตโคกิโมด
โอโตโคกิโหมดเหรอ เดี๋ยวสิ อะไรกัน ทำไมเราไม่เคยเห็นลิลลี่ทำหน้าแบบนี้ที่โรงเรียนเลย ไม่นะ ลิลลี่ ถ้าตกหลุมรักหมอนี่ไม่ได้นะ ไม่งั้นจิตใจเธอได้แตกสลายแน่ สภาพเธอคงไม่ต่างจากการถูกทิ้งไว้ข้างถนน
ดูเหมือนว่าคุณจะมีปัญหากับเจ้าเครื่องเล่นนั่นสินะครับ
เอ๊ะ ค่ะค่ะ
พอดีมันมีทริคในการเล่นอยู่นิดนึงนะครับ
เอ๊ะ
เพราะว่าจุดศูนย์กลางของแรงโน้มถ่วงจะอยู่ในหัวของมันนะครับ เมื่อคุณลองยกส่วนหัวแทนที่จะยกส่วนตัวแล้วก็ มันจะตกลงไปตามทิศของส่วนหัวนะครับ
คุณหมายความว่ายังไงกันคะ ส่วนหัวมันใหญ่กว่าและคีบได้ยากกว่านะคะ
ทำไมคุณไม่ลองทำดูนะครับ
ถ้านายบอกให้ฉันทำก็ต้องทำสิ นี่สินะ พวกโจไดได้ค่ะ แต่ว่าคำแนะนำแบบนี้จะใช้ได้จริงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ได้แล้วตัวหนึ่ง
This is amazing!
เขาอุตส่าห์ให้คำแนะนำดีๆกับเรา แต่เรากลับตัดสินเขาจากหน้าตา ต้องขอโทษดีๆแล้วล่ะนะ ค่ะ ขอโทษนะคะ
เก่งมากเลยครับ
เอ๊ะ ฮะ เดี๋ยวค่ะ คุณจะมาจับหัวทำไมคะ
เก๋เราปลอมตัวอยู่นี่นา ปะผมจะไปถุงให้นะครับ
รอก่อนค่ะ หมอนั่นเป็นใครกันนะ มาไม่ใช่นะลิลลี่ เธอกำลังเข้าใจผิด จริงเหรอคะ นั่นไม่ใช่ปากกาลูกลื่นที่ลูกอยากได้เหรอ ไม่ใช่ค่ะ หนูอยากได้ที่มันเป็นแบบพิเศษที่มันเป็นประกายประกายนะคะ พอดีว่าหนูลองใช้มาที่โรงเรียน มันเรืองแสงได้ตั้งเจ็ดสีเลยล่ะ โอ้ยจัง ก็มีมันเหมือนกันค่ะ แต่เรามาซื้ออุปกรณ์การเรียนกันนะ ดูเหมือนว่าเธอกำลังตามเทรนด์เครื่องเขียนแบบไม่รู้ภาษีภาษางั้นสินะ แต่เธอก็พยายามเรียนที่ญี่ปุ่นน่าดูเลยเหมือนกัน เพราะงั้นครั้งนี้ปล่อยไปก็ได้มั้ง ฮะ
ฮะ
ฮะ ไงลิลลี่จัง
ลูกรู้จักเขาเหรอ แล้วจะหลบหน้าเขาทำไมล่ะ
ค่ะ แต่ว่า เออ วันนี้ชุดหนูดูไม่ค่อยน่ารักเลย ไม่อยากเจอเขานะคะ
เฮ้ย say hello ไปทักทายเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โถคุณแม่คะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ แบบนี้จะไม่เป็นไรเหรอครับ ที่ชวนผมมาทานข้าวเที่ยงด้วยกันแบบนี้น่ะ
พูดอะไรของเธอนะ เธอช่วยดูแลลิลลี่อย่างดีแบบนี้ก็ต้องตอบแทนกันบ้างสิ เห็นแวบแรกแม่ก็นึกว่าคุณแฟนที่อายุห่างกันซะอีกเนี่ย
คิดแบบนั้นเองเหรอครับ
โหคุณแม่ สามีเหรอคะ จะเร็วเกินไปแล้วล่ะค่ะ
แม่ไม่ได้พูดแบบนั้นนะ
ทำไมเหมือนได้ยินเธอพูดว่าสามีเลยแฮะ
เมื่อกี้แค่ล้อเล่นนะ
ล้อเล่นงั้นเหรอ
ยังไงก็ขอบคุณที่ช่วยดูแลเธอนะ เด็กคนนี้ตั้งแต่ที่มาที่ญี่ปุ่นก็ดูมีความสุขมากเวลาที่มาที่อาเขตเสมอ ลิลลี่กินเฟรนช์ฟรายด้วยสิ
งะงั้นเหรอครับ ทำไมเราต้องรู้สึกกระวนกระวายด้วยล่ะเนี่ย
ว่าไปแล้วเจ้าโคอาล่านั่นก็ได้มาจากอาเขตใช่ไหม เด็กคนนี้ชอบนอนกอดมันแน่นๆก่อนนอนทุกคืนเลยเหรอนะ
คุณแม่อย่าบอกเขาสิคะ
แลดูเป็นครอบครัวที่แสนสุขดีแฮะ เออ เรื่องปากกาลูกลื่น ผมว่ามันพอจะมีวิธีอยู่นะครับ
ฮะ อาเขตของห้างนี้ดูดีมากนะเนี่ย
ครับ ทางห้างพยายามน่าดูเลยละ
ว้าว
อย่าวิ่งสิ
ว่าแต่ทำไมคุณถึงพูดภาษาญี่ปุ่นได้คล่องล่ะครับ
เพราะว่าตอนเรียนมหาลัย ฉันมาเรียนที่ญี่ปุ่นนะ
อ๋อ เป็นอย่างนั้นสินะครับ
ตอนนั้นเขาให้โควต้าสำหรับเด็กอังกฤษตั้งสองคน ตอนนี้อีกคนคือสามีของฉันเองเหรอนะ
ฟังดูเป็นเรื่องโรแมนติกดีนะครับ
แล้วเธอเรียนอยู่ที่ไหนล่ะ ม.ปลายมหาลัย
ผมเพิ่งเริ่มเรียนมหาลัยปีนี้นะครับ
งั้นเหรอ อย่าลืมสนุกกับชีวิตในรั้วมหาลัยนะ
ก็ครับ ตอนนี้ผมว่าลูกสาวคุณไม่อยู่แถวนี้แล้วนะครับ
นั่นสิ เธอจะหายไปไหนได้ อ่าอยู่นั่นไง
ไงหน้าถึงดูสิ้นหวังแบบนี้เลย นั่นมันเจ้าปากกาลูกเลื่อนเจ็ดสีนี่นะจะบอกนะว่าที่เธอเป็นแบบนี้เพราะเจ้านี่นะ
นี่พอเป็นเรื่องอาเขตทีไร ลูกชอบผลาญเงินแบบนี้อยู่เรื่อยเลยนะ ลูกควรคิดให้มาก เออ
นี่ครับได้มาแล้ว
เออแค่แค่แป๊บเดียว เธอเป็นนินจาได้ยังไงกัน
เออเออไม่ครับผมแค่เป็นพนักงานของร้านอาเขตนะครับ
นั่นมันเงินเธอนะ จะให้รับไว้มันก็
เอาเถอะครับถือว่าแทนคำขอบคุณที่เลี้ยงข้าวกลางวันผมแล้วครับ
ได้ไหมคะ
ก็นะ ถ้าเขาว่างั้น
อาริกาโตเรจิ ขอบคุณนะเรจิ
อะไรกัน เรามองไม่ผิดจริงๆ ตั้งแต่แรกที่เจอกัน ยังไงก็ขอฝากลูกสาวด้วยนะคะคุณพนักงาน
ฮะครับถ้าเธอมาที่อาเขตแล้วก็ไว้ใจผมได้เลยละครับ ที่โน้ตเป็นแบบนี้เพราะเธอลมดีหรือเปล่าเนอะหลายวันต่อมาอ่านยากจังเว้ย
สรุปก็คือช่วงนี้เขาไม่ได้ช่วยเธอเล่นเกมเลยเหรอไว้ที่เหมาะสำหรับการคุยเรื่องรักๆอืมบางทีเขาอาจจะไม่ได้สนใจฉันแล้วก็ได้พักหลังมานี้ฉันว่าฉันพอจะบอกได้ว่าเธอต้องการจะสื่ออะไรนะแต่ว่าที่เธอกำลังคิดน่ะฉันว่ามันไม่น่าใช่แล้วล่ะถึงพนักงานคนนั้นจะดูเหมือนโจก็เถอะแต่จริงๆแล้วก็เป็นคนที่ดูมีไหวพริบดีเหมือนกันนะแต่พอมานึกดูแล้วเขาเป็นผู้ที่จู่ๆก็มาลูบหัวกันเฉยเลยเรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงกันแน่ เราจะช่วยเพื่อนสนิทของเราเรื่องความรักยังไงดีนะใช่ใช่สิถ้าเธอผลักไม่ได้ทำไมไม่ลองดึงดูล่ะฮะดึงเหรอไม่ใช่ให้ดึงแบบนี้สักหน่อย
วันนี้ลิลลี่จังมาด้วยฮะเอาเอาอีกก็มาด้วยงั้นเหรอ เปลี่ยนโหมดโหมดหนุ่มนั่น ดูเหมือนพวกเธอจะมีปัญหาการคีบตุ๊กตาเหมือนเคยเลยฮะ ขอโทษทีนะครับดูเหมือนว่าคุณกำลังมีปัญหาอยู่สินะครับ
ฮะชิ
เกเงย
ฮะ
เอ๋อะไรกันทำไมเธอถึงทำหน้าเหมือนตอนที่เราเจอกันครั้งแรกเลยล่ะหรือว่าเราทำอะไรผิดงั้นเหรอ
แสดงได้สุดยอดเลยลิลลี่จัง การที่ได้เห็นลิลลี่จังเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือแบบเนี้ยพนักงานคนนั้นต้องคิดมากเรื่องเธออยู่แน่ๆถึงเราจะเจอวิธีแบบนี้บนแมกกาซีนก็เถอะไม่นึกว่าจะได้ผลดีขนาดนี้แฮะ เอ๊ะ It is so hard ยากจังลิลลี่จัง เป็นอะไรไหมไม่ไม่เป็นไร เธอทำตัวเย็นชากับเขาแค่แป๊บเดียวแต่เธอเป็นถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ลิลลี่จัง นี่เธอจริงจังกับหมอนั่นจริงๆเหรอ งั้นเราลองไปดูเขากันเถอะ ถ้าเธอเป็นแบบนี้ มันต้องได้ผลกับเขาด้วยใช่ไหมล่ะ
คุณพนักงานคะ ไม่ว่าจะทำยังไง หนูก็คีบเจ้าขนปุยนี่ไม่ได้เลยล่ะค่ะ
อ้าวเจ้าเครื่องนี้เหรอครับ คุณไม่ควรคีบไปที่ตุ๊กตาตรงๆนะครับ แต่คุณควรผลักมันมากกว่านะ
เอ๊ะ ทำไมคุณพนักงานถึงไม่ทำให้พวกเราหน่อยล่ะคะ
ฮ่าฮ่าฮ่าคงไม่ได้หรอกครับ
ไม่ใช่ว่าเขาทำตัวตามปกติอยู่หรอกเหรอแทนจะพูดคุยกับสาวๆอีก อ่า นั่นนั่นนั่นสิ พอไม่คิดดูแล้ว มันต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนี่นะ เพราะเขากำลังทำงานอยู่นี่ เอโอ อ่าแววตาลิลลี่จังดูเย็นชาชะมัด ไม่ไหว วิธีแบบนี้ใช้ไม่ได้ผล เธอทำยังไงดี เนี่ยนี่ลิลลี่จัง
ว่าแต่ทำไมคุณพนักงานถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ หรือว่าคุณพนักงานกำลังเล็งสาวอยู่งั้นล่ะคะ
เอ๋ อ๋อ แปลว่ามันมีเหตุผลที่ต้องแต่งตัวแบบนี้อยู่นะครับ
เหตุผลแบบไหนกันล่ะคะเนี่ย
เกือ
ฮะ เรจิบ้า
เอ่อเอ๊ะ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
สุดท้ายเธอก็ยังผลักเขาอยู่ดี ถ้าดึงไม่ได้ก็ลองผลักดูสิ
วันนี้พวกเรามาทำแกงกะหรี่กันดีกว่านะ ลิลลี่ ปอกผักไปถึงไหนแล้วเอ่ย
เกือบเสร็จแล้วค่ะ
ฮะ เดี๋ยวทำไมลูกถึงร้องไห้ล่ะ
เป็นเพราะเจ้าหัวหอมลูกนี้ไงคะ
แต่นั่นมันมันฝรั่งนะ ถ้าผลักไม่ได้ ทำไมไม่ลองดึงดูงั้นเหรอ
ค่ะ
อืม แล้วก็เมื่อแผนนั้นไม่ได้ผล ลูกก็เลยผลักเขาจนล้มสินะ แบบนี้ หมายความว่าเขาถูกผลักแบบไม่มีเหตุผลอย่างนั้นสินะ
หนูรู้ค่ะ ว่าที่หนูทำมันผิด แต่พอหนูเห็นเรจิคุยกับสาวๆพวกนั้น หนูก็ รู้สึกเจ็บหน้าอกขึ้นมา และร่างกายมันก็ขยับไปเองนะคะ เอ๊ะคุณแม่คะ
อ่า เมื่อกี้แม่นึกว่าแม่จะได้ไปสวรรค์ซะแล้วสิ เอาเป็นว่าถ้าลูกนึกถึงความรู้สึกพวกนั้นเอาไว้ ตอนที่ขอโทษเขา ก็น่าจะไม่เป็นไรแล้วล่ะ แต่ถ้ามันยังไม่ work เดี๋ยวแม่จะสอนวิธีที่จะสามารถมัดใจผู้ชายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้เองนะ แถมวิธีนี้เป็นวิธีที่แม่ใช้กับพ่อลูกด้วยนะ
จริงเหรอคะ หลังจากนั้นแม่ก็บอกเธอว่าถ้าวิธีแรกยังไม่ได้ผลก็ให้มันลองทำแบบนี้ดูสินะ อืม ขอบคุณที่มาช่วยฉันนะ ไม่เป็นไรหรอก ยังไงเรื่องในคราวนี้มันก็เป็นความผิดของฉันเองล่ะ อีกอย่างปกติฉันทำงานบ้านเป็นกิจวัตรอยู่แล้ว เพราะงั้นเรื่องนี้น่ะ เชื่อมือฉันได้เลยแหละนะ จริงเหรอ อ่า เอ๊ะพวกเราทำตามสูตรแล้วนี่นาทำไมสภาพถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ แต่แต่ถึงภายนอกจะดูเป็นแบบนี้ก็เถอะรสชาติอาจจะยังพอได้อยู่นะ ว้า ลิลลี่จัง เอาล่ะถ้าเป็นชิ้นนี้แล้วก็ต้องไปที่สวยแน่ทำได้แล้ว แต่ว่าฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะเพราะพวกเราจะผสมสัดส่วนเกลือน้ำตาลผิดถึงสองรอบนะเดี๋ยวสิเนียนขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยเอ๊ะ ถ้าเธอรีบไป อาเขตตอนนี้น่าจะยังทันนะโอเค ขอบคุณนะเอาอีก อืมโชคดีนะ
หลังจากตอนนั้นลิลลี่ก็ไม่กลับมาที่อาเขตอีกเลยฮะ อีกอย่างที่เธอผลักกับทำหน้าใส่เราแบบนั้นก็หมายความว่าตอนนี้เราถูกเธอเกลียดเข้าให้แล้วแง่เลย
เรจิ ฉันมีเรื่องอยากจะขอบคุณค่ะ
เฮ้ออร่อยมากเลยครับ อันนี้คุณทำเองเหรอครับ
ค่ะแต่ที่จริงฉันก็ให้เพื่อนช่วยด้วยนะคะ
เธอหมายถึงเอาอีสินะ
เออ อ่านโน้ต
อะตอนนี้เลยเหรอครับ
ถึงเรจิฉันขอโทษที่ทำหน้าแบบนั้นใส่คุณค่ะแล้วก็ฉันผลักคุณจนล้มเมื่อตอนนั้นด้วย คือว่ามันเป็นสิ่งที่เอาอีสอนฉันนะคะถ้าผลักไม่ได้ทำไมไม่ลองดึงดูเธอเรียกมันแบบนั้นค่ะ
งั้นเหรอหมายความว่าเรื่องในคราวนี้ก็เป็นเพราะเอาอีด้วยงั้นสินะ
แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อตอนที่ฉันเห็นคุณอยู่กับผู้หญิงคนอื่นมันกลับทำให้ฉันรู้สึกเศร้าใจ แบบนี้ฉัน ควรทำยังไงดีล่ะคะ
เออเออ เป็นอย่างนั้นเองสินะครับ ที่จริงถ้าไม่ใช่ในเวลางานแล้วก็ผมก็อยากเล่นกับคุณให้มากกว่านี้เหมือนกันนะครับ
พูดจริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นมาเจอกับฉันที่หน้าอาเขตหลังเลิกงานหน่อยได้ไหมคะ
ไดได้สิครับ
หมายความว่าคุณจะไปเดทกับฉันอย่างนั้นเหรอคะ
เอ๊ะททำไมถึงกลายเป็นแบบนั้นไปได้แล้วเนี่ยงงั้นผมว่าเราควรไปขออนุญาตคุณแม่ของคุณก่อนนะครับ
โอเคค่ะ
แล้วก็ถ้าใครอยากดูมังงะนี้ต่อนะครับบอกเลยว่า ไม่มีนะครับเพราะว่าเพจแปลเขาไม่แปลต่อนะครับเพราะว่าผมก็ทำตามเพจเขาแปลถึงตอนล่าสุดนะครับก็คลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปกันจนจบนะครับแล้วคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ